พร้อมยังคะ
ครับ
เอาเริ่ม เริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มของดิฉันก็เป็นเป็นกลุ่มของกลุ่มรักทรัพย์นะคะดิฉันนางสาวชัยนุชสุขนุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวสุภาพรแพ่งเมืองค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิสุภาเรือนคำค่ะ
สวัสดีครับ
จอสักเกษรครับ
สวัสดีครับผมนายพิสารยงครับ
สวัสดีครับ ผมสุรเชษฐ์คำยวงครับ
สวัสดีครับผมนายอนุชาศรีครับ สวัสดีครับผมวิเชียรธนาครับ สวัสดีครับผมนายธนพลอาสาไพบูลย์
โอเค เล่าเรื่องย่อ
เรื่องย่อก็คือครับเอ่อเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งครับ ที่ เป็นโรงเรียนที่อยู่ครับผม แล้วก็มีกับเด็กอีกคนหนึ่งที่ ไม่มีจะใช้ครับ คืออยากได้เหมือนตามเพื่อนครับ คือเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างครับผม คือก็ เหตุการณ์คือเขาไปขโมยโทรศัพท์ครับ แล้วก็โดน ตำรวจจับครับผม แล้วก็ตอนจบคือเขาคิดผิดครับที่ไปทำสิ่งนี้ แล้วเขาไม่รู้จะทำอะไรคือตอนท้ายคือฆ่าตัวตายครับผม ครับเรื่องนี้แค่นี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ผู้ชมพร้อมยังคะ นักแสดง
พร้อมครับ
โอเค นับเลยนะ อ่านั่งก่อนนั่งก่อน
เอาเราเสียง
เดี๋ยวครูนับนะ
อาจารย์เอง
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะอาจารย์
ถ้าพร้อมแล้วบอก ห้า
ตอนนี้ตรงกลางเลย
เสียงน้องเสียงน้อง
ห้า สี่สาม สองหนึ่ง action
อ่าค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการใช้จังหวะเพลงนะคะ ก็คือการแสดงท่าทางต่างๆนะคะครูก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้รับชมนะคะ
สี่คน อายมาสี่คน สี่คน อายมาสี่คน สี่คนสี่คนสี่คนอายมาสี่คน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 อายมาสี่คนแม่ละเปิดตุ้มตรงอายแน่ให้น้องไปบอกแน่บอกขอน้ำแน่ อายมาสี่คน
ค่ะวันนี้เราก็จะเรียนแค่นี้นะคะ
เฮ้ยแกฉันเห็นพี่หมิงอะมีไอโฟนรุ่นใหม่เด้ออยากได้ว่ะไปดูที่สยามพารากอนดีกว่า
เออ เออใช่เดี๋ยวไปดูโทรศัพท์กันเนาะ
พี่คะ ไอโฟน ห้ามาหรือยังคะ
อ๋อ ยังไม่มาครับยังไม่รู้
อ๋อเหรอคะแล้วราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ หมื่นกว่า เดี๋ยวผมฝากร้านได้ไหม อ๋อได้ได้เอาหาไปห้องน้ำเหรอ สวยนะเชิญดูได้นะครับ
เฮ้ยขโมยขโมยขโมยช่วยด้วยช่วยด้วยขโมยขโมย ขโมยช่วยด้วย ช่วยด้วยครับขโมย
เฮ้ย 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 พี่อะไรเนี่ยเอ้าอะไรพี่เปล่าเปล่าพี่
ไม่ได้ขโมยได้ไง
เปล่าพี่เปล่าพี่อะไรเนี่ยพี่เปล่า พี่อะไรเนี่ยพี่ พี่ โอ้ยชีวิต ต้องมานั่งเดี่ยวคนเดียวอีกแล้ว โอ้ ชีวิตอย่างนี้แหละรักขโมย ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเราไม่น่าทำผิดเลย โอ้ชีวิต โอ้ โอ้ โอ้ยมันถอดออกยากเนาะเข็มขัดเนี่ย โอ้ โอ้ที่แขวนก็ไม่ค่อยมีเนาะ โอ้ การขโมยมันก็ไม่ดีอย่างนี้ไม่น่าเลยหรอกชีวิต ตายซะดีกว่าเนาะ
อามินิตาพุทธ เป็นตุ้นหรือเปล่า อามิตาพุทธ เป็นตุ้นหรือเปล่า อานิตาพุทธ เป็นตุ้นหรือเปล่า พอเถอะโยม อาตมามาจากวัดเดียวกันเหรอ
จบแล้วครับ